ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพูนนะคะ
เอาไหม
ตอนนี้บุญรอดก็กินข้าวเบิ่ง ให้สักหน่อยนะน้ำเอามาเตรียมไว้เนาะ
นี่น้ำ
บุญรอดกินข้าวบ่ลูกโอ้ยมันจะได้กินบ่เนาะอันแบบนั้นนะ
ไม่ยังที่บริกิน
แม่เพื่อนก็ได้
อืม
มา อ่าอ่า อืม อืมโอ้โห เอามาเอามา
อิ่มแล้ว เอาไป
อืม
อิ่มแล้วมันกินอิ่มแล้วมันกินจะหล่น
อืม
มันเขาก็ป่าอิ่มแล้ว
บอกมันกินแต่โดนล่ะ
โอ้ยกินจะหล่น
เออเอาปลาให้กินเลยลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กินเถอะเลย กินปลากับเขามันอยากเล่นขวดน้ำมันไม่เล่นหรอก
มันอมนะ
อืม แล้วก็หายบริคายเลย หายไม่เล่นหรอก บอกเอิญแม่ยังไม่ซักบับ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 บ่เอิญจักเทียแต่ว่ามัน
ตบมือแปะแปะ
มันคืนนี่เอิญอยู่เด้คำเดียว
ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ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 แปะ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  ดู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  เออ
เอาไปเอาไป ว่าหันมาแล้ว ปลากระพงนี่แล้วแม่
อืมปลากระพง อะตุดตุดตุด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 
ปลากระพง
ไอ้รถก็เอาไอ้บักน้อยๆนี่ออกไปบ้านป้าแตนมั่งให้ป้าแตนดันช่อง เด้อ โทรศัพท์ไปด้วย อืมก็อย่าอยู่แต่ในเฮือนหน่อยไหม ไปให้เขาหูจักแน่ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นโอ้
บ้านประจันประเด็นอยู่บ่ล่ะ หรือจะปิดบ้าน
ให้ดอกห้าค่อยๆเป็นค่อยไปมันยังละได้ ป้าด่าดีสองคนนึงเป็นปีแล้วมาเฮ็ดพร้อมตู่ยังห้อยไม่ได้พลู เรา เราได้พินแล้วได้รถเอ้ย ได้พินแล้ว
ไผ่
ป้าดา
บอก
อืมได้พินแล้วก็สร้างรายได้ได้แล้วลูกก็ต้องพยายามช่วยช่วยลูกเจ้าของเด้อ อันนี้นี่คุณรอด <laughs> ใช่หัวมา ยายอยู่ไหม เออตัวชุดยอดเลยรถยายล่ะ
อืม
ยาย ยาย ลอง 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 ลอง
เบ้ายากจ้ะ บางครั้งก็เบ้ายาก อืม
หัวเท่ๆยายลอง
เสียงดีแล้ว
ไม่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 นี่ยายลอง ยายลองก็ลูก ยายลอง อืมตียายได้ไงนี่ ฮะ ยายลอง ยายลอง หัวไปแล้ว เอามันบอกกินเลยรถอาทิตย์ไหมนะ
ป่ามันอิ่มแล้ว มันอิ่มคักแล้ว มันกินโดนละ กินข้าวกับปลา
ยายก่อน ยาย
ตำบักถั่วเค็มๆกินกับข้าวเจ้า
ยาย อ่า เอะเอะขี้เอะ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  ยาย ยายลอง ยายลองยายลอง มัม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  อะมัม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  มัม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  เออฮะนะ รอดครับ รอดไปหาเห็ดกับยายบ่ รอด รอดรอดรอดดี รอดรอด นี่นี่ <laughs>
แล้วรถมันออกบ่
ออกเห็ดไข่ตัว ยาย
อีพ่อบอกห้ามตัดหญ้าแล้วเหรอบอกพ่อ
โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็เอาไปอีกเงินน่ะ
ฮะ
คืนนี้เอาไปอีกเงิน
เจ้าเจ้าก็ไปออกไปช่องมึงไง
โอ้ย
เลี้ยววิเลี้ยวกระไรโอ้ย นอนตายจริงเฮียง
ระวังอย่ามาเข้ากล้องเลย
จักราคามันนอนไปตัดไปมันไม่ได้แล้วเป็นเดือนก็บ่แล้วเลย ก็ออกไปหาซองมึงในเจ้ากันแล้วนั่นล่ะ
ท่าน
ออกไปไปซองมึงแม่ลูกเจ้าให้ของเขา งั้นนั่นแต่ป้าบ่ถือใจ
โอ้ย
ก็ตัดเอาเหรอ โอ้เนาะ มันก็ได้
อันนี้ เออ อะไร หืมหืม ให้แท้
ให้เจ้าบ่ได้ บ่อาหารจะเสียให้แล้ว
ให้ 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 ให้ว้าย
ใกล้ที่สูงแห้งนึง
ว้าย ว้าย ว้าย
วันนี้เหลือ
กวนบาทาบุญรอดว่ะยาย บุญรอดครับ บุญรอดเป็นคนน่าฮักเด้อ บุญรอดเป็นคนน่าฮักของคุณยายจำลองนะคะ นะคะ บุญรอดเป็นคนน่าฮักของคุณยายจำลอง จ้า
จ้าจ้า
จ้าจ้าเอ
อืม
อจ้าจ้า
ไหนไหน จักเลย
จ้าจ้าบุญรอดเป็นคนน่าฮักของคุณยายจำลองไหมคะจ้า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 ก่อน
ภาษายังไง
พูดพี่บ้าร้องเพลงหึมผู้เดียวมันเวลาให้ทำไปยังไม่ได้ประโยชน์ บุญรอด นี่อ่ะ นี่นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
อยากเอาก็อยากเอาย่านตกก็ย่านตก
มันยานตกบรถ
อืม นั่นถอยหน้าถอยหลังไง มันก็ย่านมันตกเนาะ
<laughs> มันก็หูจักว่าไหม
อ๋อมันเคยตกก็เลยปีนท้องลงมาเลยละ
เฮ้ยมองนี่นะ
ตอนมาแรกๆนี่ปีนท้องลงมาใส่สอบ สอบพื้นเนาะหนังโป๊กด้วย เดี๋ยวมันเช้าเอากระจาดซ่อนนี่
ไอ้
เอามาขัวเค็มๆมันก็ขอต่อตำเค็มๆเลย
<laughs> มันเย็นปากมันมันชอบเอาใส่ปาก
มันมักเล่นขวดน้ำเย็นๆ ยากคักๆเลย
<laughs>
อันเย็นแล้วแม่เพิ่นล่ะ
มานี่มา ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะยาย อันนี้รอดนี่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 มาเอาเร็วๆลูกอ่ะ อันนี้อ่ะอ่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บุญรอดพาเฮงด้วยค่ะ บ๊ายบาย thank you.